เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าไซโลโอลิโกแซคคารายค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ CEO Review อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับ ซี อี โอ Patty ที่ AK Healthy Pro ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่แบบอยากจะมาผลิต Fiber สาย Fiber เข้ามาฟังเลย เพราะว่าวันนี้ ซี อี โอ Patty มี สาม สี สาม รสชาติ สาม กลิ่นของ Fiber ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาฝากกันค่ะ เอาละค่ะ สาวๆ ที่เข้ามาดูหรือว่าลูกค้าที่ต้องการจะผลิต Fiber กับ เอ เค Healthy Pro วันนี้บอกได้เลยว่าเรามีนวัตกรรมใหม่ หลายคนบอกว่า Fiber ดีท็อกเนี่ยถ้าใส่ psyllium husk ปกติแล้วเนี่ยจะมีข่าวมาว่า psyllium husk อย่างเดียวเนี่ยไปอืดในท้องจะทำให้ลำไส้อุดตัน อันนี้นะคะเป็นข้อมูลที่มีความเป็นไปได้บ้าง และไม่ได้จริงทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าเข้าใจผิด จริงๆ แล้วเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมมากมาย แล้วก็สารสกัดอีกมากมายที่ไม่ทำลายสุขภาพ แต่ยังช่วยให้ดูแลผู้บริโภคด้วย จริงๆ เอ เค Healthy Pro เนี่ยมุ่งเน้นเรื่องของสุขภาพลูกค้าความปลอดภัย เพราะว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็โรงงานที่ผลิตอาหารเสริมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรงนะคะ และวันนี้ค่ะ Fiber ที่อยู่ตรงหน้า ซี อี โอ นั้นบอกได้เลยว่าเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าไซโลโอลิโกแซคคารายค่ะ ไซโลคืออะไร ไซโลเหมือน psyllium ไหม ไม่เหมือนกัน เพราะว่าไซโลเนี่ยจะเข้าไปปรับกระบวนการย่อยอาหาร และไปทำให้ลำไส้ของคุณเนี่ยสะอาดแบบปลอดภัย เพราะว่านวัตกรรมไซโลเนี่ยมีงานวิจัยออกมาว่าสามารถที่จะเข้าไปครูดคราบเอาสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ตกค้างในลำไส้ออกมาได้ วันนี้เดี๋ยวเรามาชงให้ดูเลยว่าสามสีสามกลิ่นรสชาติเป็นยังไง ดื่มแล้วเป็นยังไงบ้าง ปกติถ้าชงทิ้งไว้จะอืดมาก แต่อันนี้นะคะจะไม่อืดและไม่บวมเป็นแบบกินยากแบบนั้นไม่ใช่ เพราะว่าที่นี่เราจะเน้นรสชาติที่อร่อยค่ะ มา ชงกันเลย อ่ารสที่หนึ่งนะคะ น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะจ๊ะ นี่เป็นสีชมพูอ่า วิธีชง Fiber เนี่ยนะคะเขาบอกว่า Fiber เนี่ยหรือคอลลาเจนหรือแม้แต่กาแฟเนี่ยใส่ลงไปแล้วใส่น้ำปุ๊บต้องคนทันที เพราะถ้าคุณทิ้งไว้มันก็จะจับตัวเป็นก้อน มันไม่มีอะไรที่แตกตัวได้เลยนึกออกไหมนะคะ เพราะว่าบางอย่างที่เป็นสารสกัดที่แท้นะคะ ย้ำนะ สารสกัดที่แท้บางอย่างไม่มันไม่ละลายในน้ำนะคะ ต้องไปละลายในน้ำย่อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัย ถ้ามีอะไรแบบที่มันไม่ละลายในน้ำเปล่า บางอย่างละลายช้าในน้ำเปล่าอย่างเงี้ยค่ะนี่อุ้ย Fiber ตัวนี้น่ากินจังเลย เนี่ยถ้าเราเป็นผู้หญิงนะแล้ว Fiber แบบสีสันแบบนี้นะเราอยากกินเนาะมันดูดีอ่ะ ขอลองชิมก่อนนะ อ่ะเห็นไหมสังเกตได้ว่าพอทิ้งเอาไว้ก็ไม่อืดไม่บวมขึ้นมาไม่แบบ ไม่ขึ้นมาแบบว่า อืมกินไม่ได้อ่ะ อันนี้กินได้ชิมเลย อร่อยมาก มีความรู้สึกเหมือนกินน้ำสตรอเบอรี่ปั่นน่ะ ถ้า ซี อี โอ กินทุกอย่างหมดสามแก้ววันนี้ก็นอนหน้าห้องน้ำนะคะ อร่อย ให้ความรู้สึกเหมือนกินน้ำสตรอเบอรี่ปั่น และเป็นสตรอเบอรี่แท้ แล้วมีนวัตกรรม xylo oligosaccharide ทำให้ขับถ่ายได้ดีอ่ะมาที่สีที่สองดีกว่ามาค่ะ สีนี้ขายดีนะ แต่สีนี้เขาบอกว่าขายดีที่สุด แล้วก็อร่อยที่สุด เป็นเมลอนค่ะอุ้ยได้ความผัก ได้ความผัก ได้ความผัก แต่ไม่ใช่ผัก มันคือเมลอน อุ้ยหอมมากเลยอะเราได้ความรู้สึกถึงความธรรมชาติเนาะ รสมากเลย เมื่อนวัตกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ เราอยากให้ผู้หญิงบนโลกอะในประเทศอะได้กินอะไรที่อร่อย สมัยก่อนเนาะเราเคยสรรหา Fiber ที่มากิน ไม่อร่อยแต่มันต้องอดใจกินเพราะอะไร เพื่อให้มันกินเข้าไปเพื่อให้มันถ่ายออกมา แต่วันนี้นวัตกรรมเปลี่ยนไปแล้วคุณผู้ชม Fiber ต้องอร่อย ไม่อร่อยมันกินไม่ได้ แล้วก็กินลำบากก็ไม่อยากกิน การขับถ่ายก็ไม่สะดวกอยู่ดีนะคะอ่ะชิมดีกว่าอุ๊ยมันดีมากๆมันไม่อืดเลยอะ คุณพระอร่อยมาก ไม่ต้องกลัวเรื่องความอ้วนนะคะเขาใช้หญ้าหวาน มันดีแบบมันหวานแบบหวานเบาๆได้กลิ่นเมลอนเหมือนกินน้ำผลไม้มีความสดชื่น รสชาติอร่อย นี่ให้ดู อันนี้ที่ชงไว้ก่อนนะเนี้ยยังไม่อืดเลยอ่ะ มันเลิศมาก Fiber ต้องเป็นแบบนี้นะคะอย่ากิน Fiber ที่อืดขึ้นมาบวมขึ้นมาแล้วต้องตักกินเป็นข้าวหรือเป็นโจ๊กอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้มาอันนั้นนะคือ psyllium husk แท้ๆเยอะเกินไปแล้วทำให้อุดตันในลำไส้แบบนั้นอาจจะส่งผลไม่ดีถ้าคุณกินแล้วกินน้ำน้อยอ่ะเห็นปะมันต้องมีวิธีในการจัดการกับตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะใช้อาหารเสริมเป็นตัวช่วยอย่างเดียวถ้าคุณกินโดยไม่มีความรู้ว่ากินแบบนั้นแล้วไม่กินน้ำตามมันอุดตันแน่นอนแต่ถ้ากินน้ำ ไปทำให้ psyllium husk ขยายในลำไส้ไม่อุดตันนะคะแล้วก็อิ่มด้วยอุ้ยนี่รสมากเลยอ่ะอันนี้อร่อยอ่ะมาหนึ่งสีที่เขาบอกว่าขายดีเช่นเดียวกันเขาเรียกว่ารสองุ่น เออให้สีสันที่สดใส เราต้องคนแบบรวดเร็วเลยเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่าโอ้กลัวหกเพราะว่าจริงๆนี่คือชงที่ถูกต้องนะคะอย่าไปใส่น้ำแล้วตั้งทิ้งไว้เราไม่คนมันจะจับตัวเป็นก้อนแล้วมาบอกว่าของไม่ดีไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมมันมีวิธีการชงของมันอยู่ อ่ะมา เรามาชิมกัน อันนี้มันอมเปรี้ยวนิดๆมีเปรี้ยวๆแบบมันองุ่นจริงอะเนาะเขาใช้ของจริงอะเนาะมันก็เลยแบบ มันไม่ใช่หวานแบบเคยไปกินไหมคะ Fiber ที่แบบทุกสีอะแต่หวานเหมือนกันหมดเลยมันคือน้ำตาลอะคุณผู้ชมแล้วมันคือแต่งสีมันไม่ใช่ผลไม้ อืม ซี อี โอ happy แต่ตอนนี้ ซี อี โอ ต้องหยุดกินละเพราะถ้ากินหมดเนี่ยนอนหน้าห้องน้ำพอละพอแค่นี้ก่อนแต่บอกได้เลยนะคะว่า ทั้งสามรสชาตินี้คือรสชาติที่เป็นเทรนด์แน่นอนตอบโจทย์คนดื่ม Fiber สาวสาวที่รักสุขภาพและต้องการให้พุงยุบถ่ายคล่องและดูแลในเรื่องของระบบการขับถ่ายต้อง Fiber สามรสชาตินี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ขายดีมากๆและถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ Fiber หนึ่งแบรนด์นะคะคุณสามารถเข้ามารับการปรึกษานะคะแพตตี้จะ standby อยู่ที่นี่แต่ว่าต้องนัดก่อนนะเพราะตอนนี้คิวแน่นมากเลยนะคะเอาเป็นว่าใครที่จะเข้ามาทำแบรนด์และผลิตสินค้ากับ Akhealthypro คุณจะมี ซี อี โอ Patty เป็นที่ปรึกษาทางการตลาดอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะมารีวิวแค่นี้ใครอยากจะได้ Fiber รสชาติดีๆและอยากเข้ามาชิมเชิญค่ะเดินทางมาที่นี่ได้เลยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าใครสนใจให้รีวิวอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ